เอาเดี๋ยววะเอาเอาเดี๋ยววะ น้องเดี๋ยววะ เกือบกู สวัสดีทุกคนกันเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวฟก็งงอีกแล้วนะครับผม เออ ก็คือวันนี้นะ คลิปนี้อ่ะเออ คลิปนี้ผมว่าจะมาถ่ายไอชีวิตประจำวันของผมอะครับ ทุกคนครับ ว่าในแต่ละวันผมไปเรียนอะไรยังไงนะผม เออ แล้วก็กินข้าวไปเรียนยังไงนั่นแหละครับ ทุกคนครับ ถ่ายชีวิตประจำวันของผมนะครับ ทุกคนครับ ผมยังไม่อาบน้ำนะ ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ ผมทุกคนครับ ไปเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วนะครับ เออ
Morning ครับทุกคน เฮ้อ ขี้เกียจไปโรงเรียนเหี้ยขี้เกียจไปโรงเรียนเหี้ย ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็กินข้าวไปโรงเรียนกันเลยนะครับ ไปเจอกันที่โรงเรียนครับ Let's go.
เอาละครับทุกคนถึงโรงเรียนแล้วครับ ไปเรียนก่อน เรียนครับเรียน โอ้ เขาพามาเรียนมึงเรียนโทรศัพท์เนาะบักสัสเอ้ยนี่เป็นเวลาเก้าโมงสิบสามนาทีแล้วนะครับผม ทุกคนครับ ดูดูเพื่อนเพื่อนผมแต่ละคน เคียนี่มันเล่นอะไรวะ รอเรียนคาบต่อไปครับ จะสิบโมงแล้วครับ หิวข้าวแย่แย่ เอาละครับทุกคนครับเรียนเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวกันเลย ดูดูคนโคตรเยอะไอ้เหี้ย
อ๋อมันชื่อเล็กนะครับผู้แม่มันชื่อ
เออ <laughs> พอ โอเคครับ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปเรียนกันต่อนะ ดูดูไอ้สัตว์คนคนโคตรเยอะ ไปไปไปหากินข้าว
เป็นนักสู้
แกวแกว
เออหมูเรือบอกว่า
อาพารุนโค
คนเขียน
แกงหมูปลาร้าไอ้
มันมีเสียงยามมึงกินแบบ กรอบกรอบกรอบ
โอเคครับ ไปเรียนครับครับต้องไปเรียนอย่างวะ
อ่าเราเราแจกวาร์ปนะคะอ่าเดี๋ยวแจก
โอเคครับผมไปเรียนครับต่อไปเลย กินข้าวอิ่มแล้ว
ยังไม่ไปเรียนเลยครับเพิ่งสี่สิบสองค่ะ
ท้องแตกท้องแตก ไปไปไปเจอกันครับผม อิ่มท้องแตกแล้วครับมันเนี่ย ไปเจอกันครับต่อไปครับทุกคนครับ เฮ้ยมึงตีบัว สูงๆยาวๆมึงตีบัว เอาเด็กวะเอาเอาเด็กวะ น้องเด็กวะ กูบัวเอาตี เกือบกู ครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มานั่งรอเรียนนะครับผมเออนี่นี่นี่ มานั่งรอเรียนนะ รอครูก่อนนะครับผมนะ โอเคครับผม
ตอนที่เรา ที่มีแม่งอันนู้นตอบเต็ม ฮะ
หอดรอบ
อายุครับ ขาดแค่สามสี่อ่ะ
เรียนเสร็จแล้วนะครับผมรอกลับบ้านกันเลยครับทุกคนครับ เฮ้ม่วนบ่ เรียนเมื่อยบ่
กลับบ้านพ่องดิ
เอ้าแสดงครับบักซันนะ
มีอีกครึ่งชั่วโมงมาคุย
มันโดดครับมันโดดครับอาจารย์โดดนะครับ
<laughs> เฮ้เรียนม่วนบ่
ถ้ากูแมง
โอเคครับทุกคนครับกลับบ้านกันเลยนะ
ซื้อหนาวแล้ว
กลับบ้านพ่องอีกชั่วโมงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผม
หนึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ยเลย
ตอนตอนนี้บ่ายสองนะครับเขาจะโดดแล้วครับเขาเป็นเขาจะเราจะบอกพ่อเขานะพ่อเขาชื่อเล้งครับ
กวนตีนแทบบักซัด